สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนยก็จะมาทำกับข้าวให้ทุกคนแลนะ อันนี้เนยที่ผัด หน่อไม้ซอสใส่หมูสับนะ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งน้ำมันให้มันเดือดก่อน แล้วเราก็ใส่พริกแกงเผ็ด อันนี้เนยซื้อมาจากร้านนะเนยไม่ได้ทำเอง แล้วต่อไปเนยก็ใส่หมูสับ แล้วก็ผัดให้หมูสับมันสุก แต่ทุกคนทำหมูชิ้นก็ได้นะ แล้วแต่เราชอบ จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูด ใส่เพื่อที่จะให้มันหอม บางคนก็ใส่ทีหลัง บางคนก็ใส่ก่อน แต่บ้านนี้เขาใส่ก่อน จากนั้นเราก็ผัดให้มัน หอม ให้หมูมันสุก บ้านเนยเรียกหน่อไม้ซอส แต่ว่าทุกคนเรียกหน่อไม้ไรเนยไม่รู้นะ จากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะ หน่อไม้ซอส แต่ว่ามันสด เราก็ใส่ไป แต่ว่ามันร้อยนะทุกคน มันร้อยมาก หรือไม่เราก็ใช้ หน่อไม้ดองก็ได้ หรือว่า หน่อไม้ เขาเรียกว่าหน่อไม้อัด จากนั้นเราก็ปรุง เครื่อง ใส่แป้งหวาน ใส่รสดี ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ซอส ฝาเขียว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง ให้มัน มีสีสัน แล้วแต่ทุกคนปรุงเลยนะ แต่นี่ห้ามใส่ ส้มนาวนะ มันใส่ไม่ได้นะทุกคน ไม่ใช่ทำต้มยำ จากนั้นเราก็ผัด ผัด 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 ผัดให้มันหอม ให้มันสุก เราก็ชิมแล ถ้าขาดเหลืออะไรก็ใส่ได้เลยทุกคน อันนี้ก็ใส่แป้งหวาน ใส่น้ำตาล แต่ว่าไม่ใส่เกลือนะ ใส่แต่ น้ำปลา บ้านนี้ไม่ชอบกินเกลือ ทุกคนใส่แล้วไปทำตามได้นะ แต่ว่าสูตรไข่สูตรมันเดี๋ยวแต่นี่เนี่ยมาทำให้ได้เฉยๆ ผัดเสร็จเราก็ใส่ใบโหระพาทีนี้ บางคนก็ไม่ใส่ บางคนไม่ชอบพะเนี่ย ใบกะเพราก็ใส่ได้ นี่ก็ใส่ใบโหระพา หรือใบกะเพราหนึ่งก็จำไม่ได้เหมือนกันนะนี่ ใครแลออกใบอะไรเม่นมาทีนะ นึกก็ลืมนี่ จากนั้นเราก็ใส่ อันนี้เขาเรียกว่าเพื่อก็ดีปลี เราก็ใส่ดีปลีลงไป เพิ่มสีสัน แล้วก็ให้มันเผ็ดนิดหน่อย แค่นี้แหละ